ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest กับเจ้าโซนิคร่าง สอง หรือว่า Sonic v สอง เป็นตัวละครที่ผมได้ทำการสุ่มไปเมื่อตอนตีสี่หรือว่าเมื่อเช้านี้ที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับผมก็มาตอนเย็นเนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครตัวนี้กันว่าถ้าสมมติว่าเราทำการสุ่มหาเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองมาแล้วยังไม่ทำขึ้นห้าดาวเนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้จะยังคงโหดอยู่หรือเปล่าเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองจะโหดได้ก็ต่อเมื่อขึ้นห้าดาวนะครับเพราะ passive ของเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองเนี่ยเวลาเราทำขึ้นห้าดาวมันจะมี passive ในการเพิ่มความเร็วให้เพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเราทำเจ้าตัวละครตัวนี้ขึ้นห้าดาวได้เนี่ยก็จะสามารถนำมาแทนที่เจ้าตัวละครอย่างหน้ากากหวานร่าง เอส เอส อาร์ ได้เลยนะครับแต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวละครตัวนี้จะยังไม่ขึ้นห้าดาวผมก็มองว่า passive ของมันก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่ดีนะครับผมไอ้ passive ในการเพิ่มความไวให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มการต่อสู้อันนี้ก็ถือว่าดีนะส่วนในการสร้างสถานะทนทานให้เพื่อนร่วมทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็มองว่าดีเหมือนกันนะครับเพราะมันสร้างให้ในแถวเดียวกันซึ่งมันก็เหมาะมากเลยนะครับผมกับคอปู่บอมนะที่ถ้าเรามีโล่มาเสริมนะครับผมโล่ของปู่บอมเนี่ยมันก็จะยิ่งหนาขึ้นไปอีกและมันก็จะสามารถสร้างโล่ได้สูงสุดสองครั้งต่อหนึ่งตัวละครเรียกว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ห้าดาวเนี่ยมันก็ยังมี skill ในการ support เพื่อนอยู่ดีนะครับก็คือ skill ในการสร้างโล่แต่สุดท้ายนะครับผมเราทำขึ้นห้าดาวมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะมันจะมี passive ในการเพิ่มความไวเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันมันก็จะเหมาะมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ข้ามเจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่าง เอส เอส อาร์ ไปแล้วก็มาลงทุนกับเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองเพราะเจ้าตัวละครตัวนี้จะอยู่ใน meta ยาวๆแน่นอนนะครับจนกว่ากระบองเหล็กร่าง เอส เอส อาร์ จะเข้ามาแทนที่ส่วนถ้าถามความรู้สึกผมนะครับผมว่าเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองที่ยังไม่ห้าดาวเนี่ยมันจะมีความรู้สึกประลมประมาณคล้ายๆตัวละครตัวไหนผมคิดว่ามันจะคล้ายกับยุงแดงร่างสองนะครับเพราะเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่โจมตีเป้าหมายแถวหลังรายเดียวเหมือนกันแล้วก็โจมตีแรงมากๆเหมือนเจ้าตัวละครยุงแดงแต่ว่าเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองมันจะสามารถทำ damage ได้ทะลุโล่ด้วยเพราะมันจะมี damage แบบชาร์จนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรีวิว gameplay ของเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองเวลามันลง พี วี พี กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยกันว่ามันมี skill อะไรบ้างเริ่มที่ skill การโจมตีธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกติทั่วไปนะครับผมโจมตีต่อเนื่องสามครั้งต่อเป้าหมายรายเดียวจะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตี ulti เนี่ยก็จะทำการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยวแถวหลังจะสร้าง damage จาก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีและจะมีการสร้าง damage สะสมพลังนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากค่า เอช พี สูงสุดของเป้าหมายแต่ว่าจะไม่สูงสุดเกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีโซนิกและในทุกๆรอบนะครับผมหลังจากการโจมตีเสร็จเนี่ยก็จะทำการรักษาตัวเองจาก damage skill ulti ที่ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill passive เนี่ยก็จะเป็นการ buff ความไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองนะครับผมแล้วก็จะมีการ buff โล่ทนทานนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียด skill ของเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองก่อนที่จะอัพขึ้นห้าดาวส่วนทีมที่ผมจะใช้รีวิวแล้วก็น่าจะใช้เล่นใน พี วี พี เนี่ยผมคิดว่าผมจะจัดทีมตามนี้เลยนะครับแถวหลังเนี่ยจะให้เจ้าตัวละครหน้ากากหวานทำการ buff ความไวเหมือนเดิมส่วนแถวหน้าเนี่ยก็จะเรียงความเร็วเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองเอาไว้เป็นรองเจ้าตัวละครหน้ากากหวานนะเพราะว่าเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองนะครับมันจะมี buff ในการเพิ่ม speed ให้ตัวเอง สิบห้าเป ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าหลังจากเจ้าตัวละครหน้ากากหวานที่ผมเนี่ยทำการ ulti เสร็จ และตัวละครสองตัวแถวบนนะครับผมทำการออก skill เจ้าตัวละครโซนิคร่างสองก็จะได้ออก skill เป็นตัวที่สาม ก็จะทำให้ทีมผมนะครับผมมีลูกไฟที่พอใช้ แต่ถ้าใครที่ทำเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองขึ้นห้าดาวได้แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าเราเนี่ยทำการเอาเจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่าง เอส อาร์ ออกจากทีมไป แล้วก็ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนเข้ามาแทนที่นะ เพราะหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยมันมีทั้งการเพิ่มลูกไฟทีมเราเราก็จะสามารถบล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้ามได้ ผมคิดว่ามันมีประโยชน์กับเจ้าตัวละครหน้ากากหวานนะ เพราะจุดเด่นของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยก็คือการ buff ความไว แต่ถ้าโซนิคร่างสองเราขึ้นห้าดาวแล้วมันก็จะสามารถทำการ buff ความไวได้เหมือนกันนะครับผมและถ้าใส่ของเท่ากันเนี่ยโซนิคร่างสองก็จะได้ buff ความไวที่ไวกว่าเจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่าง เอส อาร์ เพราะ passive มันจะมีการเพิ่มความไวให้ตัวเองตอนเริ่มเกม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทันทีนะครับหรือถ้าใครต้องการที่จะเล่นเป็น combo นะครับผมอัศวินจักรกลกับทัตสึมิกิร่างสองก็สามารถจัดทีมตามนี้ได้นะครับโดยให้เจ้าตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยอยู่แถวบนนะครับเพื่อให้มันได้ออก skill ก่อนทัตสึมิกิร่างสองพอมันออก skill เสร็จแล้วนะครับมันก็จะทำการบล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้ามและหลังจากนั้นพอทัตสึมิกิร่างสองทำการออก skill ต่อเนี่ยมันก็จะทำการลบลูกไฟฝั่งตรงข้ามที่โดนบล็อกออกไปยิ่งถ้าใครมีอาวุธสามดาวหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ย combo นี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆโดยเฉพาะถ้าเราเจอทีมฝั่งตรงข้ามที่ไม่ได้ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งตรงข้ามก็จะมีลูกไฟไม่พอใช้หรือว่าแทบจะไม่ได้ ulti เลยนะครับผมในแต่ละ turn อาจจะได้ ulti แค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่ว่าในคลิปรีวิวคลิปนี้เนี่ยผมจะขอใช้เป็นทีมนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองผมเนี่ยมันยังไม่ห้าดาวแต่ก่อนที่จะไปดู gameplay นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดดูของที่ผมใส่เจ้าตัวละครโซนิคร่างสองก่อนละกันว่าผมใส่ของอะไรเจ้าตัวละครตัวนี้บ้างเริ่มกันที่การ์ดพิเศษนะครับผม item เฉพาะกับตาเฉพาะผมก็เอาไปที่ตามนี้นะสองดาวกับสี่ดาว เซตอุปกรณ์เนี่ยผมก็จะใส่เป็นโจมตีความไวทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับผมก็ตามนี้นะมาในส่วนของการ์ด buff นะครับสำหรับในส่วนของการ์ด buff ทางฝั่งปีศาจเนี่ย option รองผมก็แนะนำว่าให้เราตีบวกให้ได้โบนัส speed สามแถวส่วนการ buff ฝ่าอาวุธเนี่ยผมก็แนะนำว่ารีได้อัตรา critical สามแถวก็จะดีมากๆสุดท้ายการ buff พิเศษนะครับผมก็แนะนำว่าเป็นอัตรา damage นะครับให้ได้สักสามแถวก็จะสุดมากๆนะสำหรับเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองก่อนจะไปดูค่า status โดยรวมนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดทักษะหน้าสามให้ท่านผู้ชมดูหน่อยละกันว่า skill ทักษะหน้าสามของเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองคืออะไรเมื่อโจมตีศัตรูที่มีค่า พี สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage เพิ่มเติม สามเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีอันนี้ไม่ได้ up level นะก็ทับเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับผมมันก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมที่แรงขึ้นก็จะเป็น skill อันนี้นะครับผมไม่ใช่ skill ไม่ย่อท้อนะส่วนค่า status โดยรวมของเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองผมเนี่ยก็จะมีค่าพลังโจมตี ห้าแสน ป้องกัน หนึ่งแสน เอช พี สองล้านห้าแสน นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูการต่อสู้จริงของเจ้าตัวละครโซนิคร่างสอง สี่ดาวในเกมกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะซึ่งคนที่เราจะทำการท้าสู้ด้วยก็จะเป็นคนนี้นะครับนินจา วัน เอ็กซ์ ค่าพลังจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านสามแสนนะครับและทีมเขาเนี่ยก็เป็นทีมที่น่าจะเป็นทีมหลักนะครับเพราะว่าเขาเซตเป็นคอปูบอมหลังจากที่ผมได้ลองเข้าไปท้าสู้ดูนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองเนี่ยมันจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าผมทำการท้าสู้กับคนที่ชื่อว่านินจา วัน เอ็กซ์ กับโซนิคที่ยังไม่ขึ้นห้าดาวกดดวลไปครับเริ่มเกมมาเนี่ยก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อนนะครับโดยเจ้าตัวละครหน้ากากหวานและคอยเป็นโซนิคร่างสองตามความไวที่ผมได้เรียงเอาไว้นะเริ่มมาหน้ากากหวานทำการร้องบทเพลงบันดาลใจใส่ฝั่งตรงข้ามไปนะครับร้องเสร็จก็ตีไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนหนึ่งทีจีนนอตหนึ่งที ยุงแดงเข้าไปปาดใส่หมาเฝ้าบ้านแมนต่อนะครับผมปาดไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนแต่ว่า damage ก็ไม่เข้าจีนอล่างเอเดดาเข้าไปทำการยิงปืนใหญ่จากคนใส่ฝั่งตรงข้ามทั้งทีม damage เข้าไปที่เจ็ดล้านนะครับยุงแดงเข้าไปไล่ตีใส่จีนอสแต่ว่าโล่ยังไม่แตกถึงคิวของโซนิกร่างสองสีดาวผมทำการ ulti ใส่ยุงแดงฝั่งตรงข้ามไป damage เข้าที่สองล้านเก้าแสนยุงแดงเข้าไปไล่ตีต่อแต่ว่ายุงแดงฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ตายยังเหลือเลือดอยู่แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยังไม่ติดไม่ย่อท้อด้วยนะและจีนอสฝั่งตรงข้ามก็ยิงสวนกลับมานะครับมาดูว่าเจ้าตัวละครโซนิกผมจะยืนไหวหรือเปล่ายังคงยืนไหวอยู่นะครับเพราะเจ้าตัวละครตัวนี้มันมี passive ในการเพิ่มโล่ให้ทั้งตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันมันเลยสามารถยืนรับ ulti ของเจ้าตัวละครจีนอสได้ ไซแมนฝั่งตรงข้ามทำการสะบั้นแค้นใส่ปู่บอมทีมผมมานะครับยังคงติดโล่อยู่ ยุงแดงเข้ามาไล่ตีต่อโล่ก็ยังไม่แตกนะครับ ฟินิกแมนลุกขึ้นมาแล้วก็ทำการ ulti ใส่แถวหลังทีมผมโดยการปล่อยหงลูกไฟมา damage ก็ไม่เข้านะครับติดโล่ยุงแดงไล่ตีแต่ว่าโล่ก็ยังไม่แตกหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งตรงข้ามเข้ามาปาดอาวุธสามดาวด้วยนะครับผมปาดมา damage ก็ไม่เข้านะครับยังคงติดโล่ยุงแดงไล่ตีก็โล่ยังไม่แตกนะครับผมเรียกว่าโล่ปูบอมเนี่ยถึกขึ้นพอสมควรนะครับสำหรับแถวหน้าพอได้ passive ในการเพิ่มโล่จากเจ้าตัวละครโซนิกมาด้วยแต่ว่าตอนนี้โล่ของเจ้าตัวละครโซนิกร่างสองผมก็ลางๆใกล้แตกแล้วนะครับแต่พอเข้า turn ที่สองโล่ก็กลับมาเต็มเหมือนเดิม หน้ากากหวานทำการ buff ความไวใน turn ที่สองนะครับผมแล้วก็ตีไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนหนึ่งที่ยุงล่างเอเดดาผมก็เข้าไปปาดใส่หมาเฝ้าบ้านแมนใน turn ที่สองแต่ว่า damage ก็ยังไม่เข้า จีนอตเข้าไปยิงต่อใน turn ที่สองนะครับมาดูกันว่ารอบนี้ damage จะเข้าที่เท่าไหร่จีนอตยิงไป damage เข้าที่สี่ล้านห้าแสนนะครับยุงแดงฝั่งตรงข้ามโดนไล่ตีแต่ก็ยังไม่ตายโซนิกร่างสองทำการ ulti ย้ำไปที่ยุงแดงต่อแต่ว่าก็ติดไม่ย่อท้อนะครับยุงแดงเข้าไปไล่ตีต่อก็ยังติดไม่ย่อท้ออยู่ โซนิกตีธรรมดาใส่เจนอสนะครับผมยุงแดงเข้าไปไล่เตะไล่ต่อยต่อ damage เข้าไปที่สามล้านหกแสนเจนอสฝั่งตรงข้ามก็ยิงกลับมาปืนใหญ่จากกลมานะครับมาดูกันว่า damage รอบนี้จะเข้าหรือเปล่ายังคงไม่เข้าเหมือนเดิม ยุงแดงเข้าไปไล่ตีใส่โกเกสึแต่ว่าโล่ผมยังหนาอยู่นะครับ ปูบอมตีธรรมดาใส่เจ้าตัวละครซอยแมนโดนยุงแดงไล่ตีก็ติดโล่จางไปเป็นที่เรียบร้อย ซอยแมนฝั่งตรงข้ามทำการสะบั้นแค้นสวนกลับมานะครับ damage ก็ยังคงไม่เข้ายุงแดงไล่ตีต่อโล่ผมก็ยังไม่แตก ฟินิกแมนลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการยิงหงลูกไฟนะครับผมใส่แถวหลังทีมผมเหมือนเดิมแต่ว่าโล่ก็ยังคงทนทานอยู่โล่ยุงแดงผมก็ยังคงไม่แตกเหมือนเดิมนะครับ และหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งตรงข้ามก็ตวัดกลับมานะครับผมรอบนี้ damage เข้าที่ห้าล้านสี่แสนโซนิกร่างสองผมโดนยุงแดงไล่ตีมาแล้วก็เรียบร้อยตายไปในทันทีนะเหมือนกับว่าผมน่าจะต้องทำการสลับตำแหน่งให้เจ้าตัวละครโซนิกร่างสองเนี่ยไปยืนใกล้ๆกับโกเคสึนะเพื่อให้มันนะครับผมได้รับ buff ในการเพิ่มโล่หนาขึ้นนะเดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนตำแหน่งแล้วมาท้าสู้อีกรอบเลยกันว่าเจ้าตัวละครโซนิกร่างสองผมเนี่ยจะสามารถยืนไหวได้หรือเปล่า สลับตำแหน่งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เจ้าตัวละครโซนิคร่างสองทีมผมเนี่ยมันจะสามารถยืนพ้น turn ที่สองได้หรือเปล่านะครับผมเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครหน้ากากหวานร่างเอเดดาทำการ ulti buff ความไวเหมือนเดิมแล้วก็ตีหนึ่งทีไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนยุงแดงก็เข้าไปทำการปาดใส่หมาเฝ้าบ้านแมนต่อเดี๋ยวผมขอทำการปิดอนิเมะหน่อยแล้วกันนะครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเปิดอนิเมะการต่อสู้มันจะดูยืดเยื้อเกินไปนะเพราะคอบูบอมส่วนใหญ่การต่อสู้ก็จะอยู่ที่ประมาณห้า turn ขึ้นนะครับถึงจะจบจีน่าผมเข้าไปยิงต่อรอบนี้ damage เข้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมดูไม่ทันแต่น่าจะประมาณเจ็ดล้านแหละครับแล้วฟินิกแมนฝั่งตรงข้ามก็ตายไปโซนิคร่างสองผมทำการตีใส่ปูบอมรอบนี้นะครับผมโล่แตกไปยุงแดงเข้าไปไล่ตีก็ติดไม่ย่อท้อเป็นที่เรียบร้อยโกเกสึตีธรรมดาใส่จีนอนนะครับผมและยุงแดงก็เข้าไปไล่ตีจีนอนโล่แตกไปจีนอนฝั่งตรงข้ามก็ยิงปืนใหญ่สวนกลับมานะครับรอบนี้โล่ของเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับ ปูบอมตีธรรมดาใส่เจ้าตัวละครอย่างซอมบี้แมนโดนยุงแดงไล่ตีโล่ก็จางเป็นที่เรียบร้อยซอมบี้แมนทำการสะบั้นแค้นมาใส่โซนิคร่างสองทีมผมแต่ว่าโล่ยังอยู่แต่มาดูกันว่ายุงแดงไล่ตีโล่จะแตกไหมโล่ก็ยังคงไม่แตกนะครับเพราะได้ buff โล่หนาจากโกเกสึฟินิกแมนฝั่งตรงข้ามการตีสวนกลับมานะครับแต่ว่าโล่ก็ยังคงอยู่นะสับแถวหลังทีมผมหมาเฝ้าบ้านแมนปาดมาต่อนะครับมาดูกันว่าโล่ยังทนไหวไหมโล่ก็ยังทนไหวอยู่นะครับถ้าผมเอาเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองเนี่ยไปไว้ใกล้โกเกสึแต่เราก็ต้องมารอดูกันใน turn ที่สองว่า turn ที่สองมันจะทนไหวหรือเปล่านะเพราะเมื่อกี้นะครับเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองโล่ก็แตกใน turn ที่สองแต่ว่ารอบนี้เนี่ยโล่ก็แตกตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเข้า turn ที่สองแล้วได้ buff โล่ใหม่มาก หน้ากากหวานก็ทำการ buff ความไวเหมือนเดิมนะครับยุงแดงเข้าไปปาดใส่แถวหลังต่อรอบนี้ damage ก็ยังคงไม่เข้าติดโล่อยู่จีนอสทำการไปยิงปืนใหญ่จากกลใส่ฝั่งตรงข้ามไปนะครับรอบนี้ damage เข้าที่ห้าล้านยุงแดงเข้าไปไล่ตีจีนอสฝั่งตรงข้ามก็โล่แตกไปโซนิคร่างสองทำการตีต่อใส่ที่ปู่บอมนะครับผมเรียบร้อยนะครับปู่บอมตายไปเพราะว่าเสีย passive ไม่ย่อท้อไปในรอบแรกแล้วจีนอสฝั่งตรงข้ามตื่นมาแล้วก็ยิงปืนใหญ่จากกลสวนกลับมานะครับแต่ว่า damage ไม่เข้าติดโล่โกเกสึโดนยุงแดงไล่ตีไปแต่ว่าโล่ก็ยังไม่แตกปูบอมตีธรรมดาใส่เจ้าตัวละครซอมบี้แมนโดนยุงแดงไล่ตีซอมบี้แมนก็โล่แตกไปซอมบี้แมนทำการสะบั้นแค้นสวนกลับมาใส่โซนิกทีมผมนะครับผมและยุงแดงก็เข้ามาไล่ตีต่อรอบนี้ก็โล่แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟีนิกแมนทำการ ulti ใส่แถวหลังทีมผมต่อแต่ว่าโล่ยังอยู่นะยุงแดงเข้าไปไล่ตีโล่ก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรอบที่สองเนี่ยเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองผมจะตายอีกไหมเหมือนว่าจะตายอีกแล้วนะครับแบบนี้ผมน่าจะต้องไปทำการอัพเลือดที่เจ้าตัวละครโซนิคร่างสองทีมผมหน่อยนะครับเหมือนว่าเลือดแค่สองล้านห้าเนี่ยมันยังหนาไม่พอนะครับน่าจะเลือดประมาณสามล้านขึ้นมาถึงน่าจะพอยืนทนรับ damage จากการไล่ตีของยุงแดงได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการมารีวิวเจ้าตัวละครโซนิคร่างสองที่ยังไม่ขึ้นห้าดาวนะครับผมหลักๆก็จะเป็นการที่เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะไม่มี skill ในการเพิ่มความไวเพื่อร่วมทีมในแถวเดียวกันแต่เรื่องของ skill ulti นะครับผมมันก็จะแรงอยู่อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในคลิปเลยนะครับผมว่าเวลามัน ulti ใส่ตัวละครตัวไหนนะครับมันก็จะสามารถ ulti ทะลุโล่เข้าเนื้อได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่โกงมากๆใน meta ปู่บอมถ้าใครสุ่มมาแล้วยังไม่พร้อมทำขึ้นห้าดาวเนี่ยผมก็แนะนำว่า สุ่มมาเอาไว้ก่อนก็ดีนะครับตัวละครตัวนี้เราค่อยๆเก็บเศษทำขึ้น ห้า ดาวก็ได้ เพราะมันติด meta อย่างยาวๆแน่นอนจนกว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกอย่างเจ้ากระบองเหล็กจะเข้ามา ถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะทำการรัดเอาตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เข้ามาแบบไม่ตามตารางที่ผมได้จัดเอาไว้นะครับแต่ผมคิดว่าตัวตัวละครโซนิคร่างสองก็น่าจะได้ใช้งานอย่างน้อยๆนะครับผมน่าจะมี สาม เดือนบวกอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีตั๋วพอผมก็แนะนำให้สุ่มเอาไว้นะครับเพราะเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถทำ damage ทะลุโล่ปู่บอมได้ดีมากๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ